เล่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะเด็กๆเล่นไปเรื่อยๆนะ
เมา เมา
โม
โม
โมโอ๊ยนั่นมันเสียงวัวแล้วไอ้มออะ หิวกันแล้วใช่ไหม ไปพักได้
เหมือนเดิม
สี ยายสี ข้าวเที่ยงได้ยังฉันหิวแล้ว
ค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าฉันต้องกินข้าวคนเดียวไม่ชอบกินข้าวร่วมกับคนอื่นวันหลังอะตรงเวลาด้วยนะ
หมายถึงตรงเวลาของครูเบลคนเดียวใช่ไหมคะ
ก็ใช่นะสิ
ค่ะค่ะ
ฮะ นี่อะไรอะเหมือนเดิมอีกแล้วไม่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะทำอะไรอย่างอื่นกันบ้างหรือยังไง
ค่ะค่ะ เดี๋ยวยังไงจะไปบอกน้าสมรให้นะคะว่าให้ทำอย่างอื่นบ้าง
และไอ้ที่ว่าอย่างอื่นอะทำอะไรเป็นบ้างล่ะ
น้าสมรก็ตัดหญ้าเป็น ถูบ้านเป็น ล้างจานเป็น
นี่ยายสี เธอกวนฉันใช่ไหม
อ๋อเปล่านะคะ ก็น้าสมรก็ทำอย่างอื่นเป็น ก็ประมาณนี้แหละค่ะ จะให้น้าแกไปสร้างเว็บไซต์ไปสอนการแสดงไป
พอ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 ฉันหมายถึงว่าทำกับข้าวกับปลาทำอาหารอย่างอื่นอะทำอะไรเป็นบ้าง
ถ้าอย่างนั้นครูเบลก็ต้องถามว่าทำอาหารอะไรเป็นบ้างสิคะ นี่เล่นถามว่าทำอะไรอย่างอื่นเป็นบ้าง สีก็คิดว่า
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ จะไปทำอะไรก็ไปทำมาเถอะ
ค่ะค่ะ
ไปไปไปได้ละ ทีนี่มันโง่หรือมันกวนกันแน่วะ
ค่ะ เป็นคนซื่อค่ะ ไม่ได้กวน ไม่ได้โง่ค่ะ
ฉันแค่บ่นคนเดียวไม่ได้ต้องการคำตอบไป
ค่ะค่ะ
ครูปล่อยเลยอีกแล้วอ่ะ
ใช่ แล้วแถมยังมาว่าพวกเราอีกว่าพวกเราอะเล่นไม่ได้เรื่อง
พวกเธอนะ ไม่ใช่พวกฉัน
ยา พวกฉันนะไม่ใช่พวกเธอ
ที่เวลาคุณครูสอนอะ
ก็ไม่เห็นจะสอนอะไรมากเลย วันๆมัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์
เฮ้ย นั่งเหม่อนั่งหลับอย่างเงี้ยต้องไปฟ้องผอ เราว่าอย่าเลยเดี๋ยวเรื่องจะไปกันใหญ่ เอาหน้าเพื่อนๆอย่าคิดมาก เฟยเฟยก็เห็นด้วยค่ะ
งั้นเป็นมติเอกฉันท์พวกเรากลุ่มฟุ้งฟิ้งสุดติ่งกระดิ่งแมวไม่ฟ้อง พวกเรามาประสานมือกันเถอะ หนึ่งสองสามเย้
อ่าเด็กๆอาหารมาแล้วจ้า
หิวกันหรือยังเอ่ย
เราหิวแล้ว
เราหิวแล้ว เราหิวแล้ว เราหิวแล้ว
วันนี้ครูเบลปล่อยเร็วอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรียนกับครูเบลทีไรได้เลิกเร็วทุกทีเลย
แล้วแบบนี้พวกเราจะเก่งเหรอคะพี่ตาล
เออ เออก็
ไม่เก่งการแสดงก็เก่งรำเก่งร้องเพลงก็ได้นี่
ใช่แล้วจ้าไม่เก่งอย่างนี้ก็เก่งอย่างอื่นก็ได้นี่อ่ะอ่ะกินข้าวเถอะอย่าพูดมากเลย
ใช่ค่ะพี่ตาลเราหิวแล้วเนยกับมิย่าพูดมากก็ได้
ฉันพูดแค่นิดเดียวนะ
นี่นะนิดเดียว แถวบ้านช้างเรียกว่า เยอะแยะ
เอาล่ะเอาล่ะกินกันได้แล้วนะ
จอยไปเอาน้ำให้เด็กๆเถอะ
ได้ค่ะ
อ่ะ กินกันเยอะๆนะแล้วก็อย่าทะเลาะกันด้วยล่ะ
นี่สมรจ๊ะ วันนี้ครูเบลมาทานข้าวเที่ยงเร็วอีกแล้วใช่ไหม
เออเออคือสมรเพิ่งยกอาหารมา
ใช่ค่ะ คือคุณครูเบลนะคะ เพิ่งใช้ให้สีเอาอาหารกลางวันมาให้เมื่อ ยี่สิบ นาทีที่แล้วเองค่ะ
สี
สมรไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะพวกฉันนะไม่เอาไปพูดมากหรอก
คือสมรไม่ได้คิดอย่างนั้นค่ะ สมรเพียงแค่ไม่อยากให้มีเรื่องมีราวกันก็เท่านั้นเอง
ไม่ต้องกลัวหรอกสมรเราทั้งสองคนน่ะก็ไม่อยากจะยุ่งอะไรกับครูเบลนักหรอก
ใช่เราอ่ะแค่ถามไถ่เล่าสู่กันฟังเท่านั้นแหละจ้ะ
แต่ครูเบลอ่ะชอบอู้งานแบบนี้แล้วเด็กๆจะได้ความรู้ความสามารถกันเหรอคะ สีว่านะคะมันไม่ถูกต้องค่ะครูเอ็มกับครูยุ้ยนะคะควรที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะ
สีพูดเยอะไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกสมรที่สีพูดมาน่ะมันก็ถูกนะ
ใช่แต่ถูกแค่ครึ่งเดียวพวกเธอก็รู้ไม่ใช่หรอว่าเป็นเพราะอะไรฉันกับเอ็มอะจะไปทำอะไรได้
สีพอรู้ค่ะ เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวสีกับน้าสมอนเนี่ยจะแกล้งใส่ยาถ่ายให้ยายคุณครูเบลนั่นน่ะท้องเสียไปเลยดีไหมคะ <laughs> อ้าว ไม่ขำกันเหรอคะ
จะบ้าเหรอสีไม่เอานะ
สีแค่พูดเล่นนะคะ
แต่เมื่อกี้อ่ะหน้าตาเธอดูจริงจังมากเลยนะสี
แต่ถ้าคุณครูทั้งสองนะคะเห็นด้วยสีก็พร้อมที่จะสนองค่ะ
พอแล้วสีพูดมาก ไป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 
เอาละค่ะเด็กๆอิ่มกันแล้วก็อย่าเพิ่งง่วงนะคะอ่าทุกคนตั้งวง ยกมือขึ้นมาค่ะตั้งวง
ครูคะนิกีวิ่งงอไม่ค่อยได้ค่ะ
ไหนจ๊ะกีวีอ่ะ
โอ้ยเจ็บค่ะครูขา
เดี๋ยวค่อยๆนะคะยังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
ดีมากจ้าทุกคนเดี๋ยวต่อไปรำตามครูนะคะ
นี่นางรำทำงานเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
ก็เหลือแต่ล้างจานเท่านั้นแหละแล้วพี่จอยล่ะงานเสร็จยัง
พี่ก็เหลือแค่ช่วยพี่ตาล้างสระว่ายน้ำอ่ะ
ฮะบ้าเหรอล้างสระว่ายน้ำเนี่ยนะ
อืมพี่ล้อเล่น
หรอ งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยฉันล้างจานที่เหลือหน่อยสิ
โอ้ยงานใครงานมันสิจ๊ะ
ถ้าช่วยอ่ะสีให้ยี่สิบ
สามได้ปะ
สามบาทเหรอ
ตลกแหละนี่ไม่ขำเลยนะสามสิบอย่า
ก็ได้ก็ได้แต่ต้องช่วยสองวันนะ
โอเค เออนี่สีอันที่จริงอะนะพี่ก็เอาใจช่วยแกนะอยากให้แกเป็นนางรำสมใจ
จ้าขอบใจจ้ะแต่พี่เอาใจช่วยฉันจริงนะไม่ใช่เพราะเงินสามสิบบาทล่ะ
นี่เงินอะซื้อฉันไม่ได้นะแต่จ้างฉันในบางเรื่องอย่า
อ่ะอ่ะจะอะไรก็ช่างเถอะแต่ยังไงฉันก็ต้องขอบใจพี่มากนะที่พี่อ่ะให้กำลังใจฉันอะ ฉันอะตั้งใจไว้แล้วแหละว่าฉันจะต้องเป็นนางรำให้ได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้เรียนแบบจริงๆจังๆเหมือนกับพวกเด็กๆคนอื่นๆก็ตาม
อืมเยี่ยมมากจ้ะ คนเราอะนะเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำได้นะเหมือนที่เขาว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นู่นอุ้ยอีกไกลมากอะสี
นี่พี่จอยนี่พี่อะเอาใจช่วยฉันจริงๆหรือว่าเหน็บแนมกันแน่ฮะ
เอ้าพี่ล้อเล่นนิดเดียวเอง เฮ้ยสี ผอสุริให้พาใครมา
สงสัยเป็นนักเรียนใหม่มั้งพี่
งั้นเรารีบกลับไปทำงานของเราเหอะ
เออเออไปไปฉันจะได้ไปล้างจานต่อ
ขอขัดจังหวะนี้นะคะครูเอ็ม
สวัสดีค่ะผอเด็กๆนั่งลงก่อนค่ะ
อืม อ่าเด็กสองคนนี้เป็นหลานของเพื่อนดิฉันเองนะคะดิฉันก็เลยแนะนำให้มาเรียนคอร์สการแสดงที่นี่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่านี่น้องแนนซี่นะคะ ส่วนคนนี้ก็น้องฟ้าใสค่ะ
ค่ะ
เพื่อนดิฉันบอกว่าน้องสองคนนี้เคยเรียนคอร์สการแสดงเรียนรำอะไรกันมาบ้างแล้ว ไหนคะฟ้าใสแนนซี่ลองบอกครูเอ็มไปสิคะเคยเรียนอะไรกันมาบ้าง
หนูสองคนเคยเรียนคอร์ส acting เบื้องต้นกับครูลองกองมาแล้วค่ะ
อืมครูลองกองทุเรียนอะไรนั่นที่เป็น acting coach ให้กับค่ายหนังดัง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากน้องสองคนนี้ด้วยนะคะครูเอ็ม
ได้ค่ะ
อ๋ออีกเรื่องเดี๋ยวตอนเย็นเรียนเชิญเข้าประชุมด่วนด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางครูเบลกับครูยุ้ยเดี๋ยวดิฉันจะให้เด็กไปบอกให้เองค่ะ
ได้ค่ะ
งั้นเจอกันที่ห้องประชุมตอนเย็นนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามีเพื่อนใหม่จะมาเรียนกับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนใหม่แนะนำตัวให้กับเพื่อนๆก่อนเลยนะคะ เริ่มจากน้องคนนี้เลยค่ะ
ค่ะ หนูชื่อแนนซี่นะคะ อายุ สิบสอง ปี เรียนอยู่ชั้นป หก ค่ะ
หนูชื่อฟ้าใส อายุ สิบสาม ปี เรียนอยู่ม หนึ่ง เป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องแนนซี่ค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามารำกันต่อนะคะ แนนซี่ ฟ้าใส เดี๋ยวรำตามเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
อ่ะเด็กๆลุกขึ้นค่ะ ตั้งวงเลยค่ะ รำตามเลยนะคะ อ่า
ตาล ฉันจะทำไงกับนางสีมันดีเนี่ย
เรื่องที่สีมันชอบแอบไปซ้อมรำอะเหรอ
ก็ใช่นะสิ
อืมแล้วมันอะทำให้เสียงานเสียการมากปะล่ะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยนะ
ถ้านิดหน่อยอะนะก็ปล่อยปล่อยมันไปเถอะ เด็กอะมันมีฝันของมัน
แต่ฉันน่ะกลัวผอท่านจะว่าเอานะสิ
อืมเอาน่าสมอนแกอะก็หัดให้กำลังใจมันหน่อย ยังไงยังไง มันอะก็เป็นหลานของแกนะ
เฮ้อฉันละเหนื่อยใจกับเด็กคนนี้จริง
โอ้ยนะสมอนบ่นเบาไปปะเนี่ย
ๆนางสีอย่ามาปากดีน่ะ จานชามเยอะแยะ ล้างเข้าไปซะ ชอบอู้งาน
จ้า
เดี๋ยวพี่ช่วยนะสี
จ้า
สี ถ้าเองอ่ะไม่อยากถูกน้าเองบ่น วันหลังอ่ะทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแอบไปซ้อมรำ
โอ้ยไม่ทันหรอกพี่ตาล คือหนูไปช้านะ หนูกลัวเรียนตามไม่ทัน
งั้นล้างให้ได้สักครึ่งหนึ่งก่อนก็ยังดีแล้วค่อยไป
ครึ่งหนึ่งก็ไม่ทันอ่ะพี่ตาล
ถ้างั้นล้างให้หมดนี่เลยก็แล้วกัน ถ้าไม่หมดไม่ต้องไปแอบเรียน ไม่งั้นพี่อ่ะจะไปฟ้องผอเอง
อ้าวทำไมล่ะ อยู่ดีๆจะมาฟ้องผอ
ไม่ต้องอ้าวเลย ก็สีอ่ะเป็นลูกจ้างนะ ไม่ใช่นักเรียน สีก็ต้องทำงานให้เสร็จก่อน แล้วจะไปครูพักลักจำที่ไหนอ่ะ ก็ค่อยไป ไม่มีใครเขาว่าหรอก
ใช่นางสี
ถ้าเองอ่ะ ล้างหมดไม่ทัน ล้างสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ยังดี
เข้าใจแล้วจ้า
ผมจะรักคุณราตรีและจะมอบชีวิตนี้ให้คุณราตรีครับ
เอามัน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 
อายุวันโนสุขังพลัง
Cut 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 Who say ดูมันเนี่ยเนี่ยเขาจะหลุดแล้วเห็นไหมเนี่ยก้าวติดไม่แน่นน่ะ make up แล้วอย่างนะสามคนเนี่ยเล่นทุกเรื่องเลยทำหนังอะซีเรียสบ้าง กล้องสองเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นซูมแล้ว สิบแปด เค เลื่อนไปยิง back เอาบทมาดู จบแบบนี้อีกแล้ว
I'm the director.
ดูมาเยอะ
หนังเยอะสุดๆ ไม่มีรายเดือน พร้อมช่องคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง จานเดียวจบ จานส้ม ไอ พี เอ็ม
กูซาบานเลย ต่อวันให้กูได้จุดโนรา ก็ให้กูตายโอ้ง
ฝากไว้ก่อนเถอะ อีพวกคนชั้นต่ำ
ชักเกิดมาเป็นลูกลางลูกพลันจริงๆมึงทำให้แม่ต้องเดือดร้อนตลอดเหมือนกับ
You know I'm dying to write action.
So do the rom-com and I will get you the action. It's six weeks in Malaysia. Malaysian women.
I just want to write something that shows love how it really is, you know? Not funny, not romantic.
That kind of sounds like a downer.
Love is a downer, which is why when someone says,
I love you.
I love you.
I love you. I love you. I love you.
My response has been, I just don't see myself ever feeling the same way about you. But then I met this girl.
Do you want to do a social experiment? Nice ass.
You know what this suit's made out of? Boyfriend material.
Sorry.
Oh, God, do this guy.
Ah, uh, no, he's my boyfriend.
Oh, you don't look too good. Uh, did you have the crab? I had the crab.
I think we should just be friends. That's allowed, right?
Men and women can't be friends. We are squids and squirrels.
You know how I kill infatuation?
With a gun? It's not that hard, man. Boy meets girl, boy, girl, do it, happily ever after.
I'm sorry, do men really think that sex is the answer to everything?
Yes.
Yeah.
Morning.
Oh my God, you're falling for her.
When I met your grandmother, she was engaged to an Italian. I had to steal her. You won't even fight for the girl you love.
I don't want you to marry this guy.
Oh, are you out of your mind?
I love you. There's no one else. I've looked.
Rom-coms aren't true. They're what we wish were true.
Love is confusing and it's terrifying, and ninety-nine times out of a hundred, it doesn't work. But if we have even the slightest chance of being that one time, I'm willing to regret you for the rest of my life. Love isn't a thinking thing. It's a feeling thing. And this is what it felt like for me.
ครูเบล ครูเอ็ม ครูยุ้ยคะ ที่ดิฉันเรียกประชุมด่วนในวันนี้ เพราะมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบว่า ทางคุณธนบดีจะพาเจ้ากอกล้วย มาเยี่ยมชมสถาบันไมมัมของเรานะคะ
แล้วผอ.จะให้พวกเราทำอะไรบ้างคะ
อ่าดิฉันอยากจะให้จัดให้มีการแสดงสักหนึ่งชุด เพื่อเป็นการต้อนรับเจ้าท่านนะคะ
ถ้าเป็นเรื่องร้องเพลงก็ได้แค่บางคนนะคะผอ
อืมถ้าจะจัดให้มีการร้องเป็นหมู่คณะจะได้ไหมคะ
คือตอนนี้ดิฉันยังสอนไม่ถึงเลยค่ะผอสอนแค่การใช้เสียงที่ถูกต้อง มีนักเรียนบางคนเท่านั้นแหละค่ะที่พอมีพื้นฐานมาบ้างแล้ว
ถ้าอย่างนั้นครูเบลคะ ถ้าจะจัดให้มีการแสดงละครเวทีสักชุดจะได้ไหมคะ
คือท่านผอ.สุนีคะ
โอ้โห เรียกซะเต็มยศเลย
ดิฉันเพิ่งมาสอนได้ไม่เท่าไหร่ ยังเตรียมอะไรไม่ทันทั้งนั้นละค่ะ ดิฉันคิดว่าให้ครูเอ็ม ไม่ก็ครูยุ้ย เตรียมการแสดงร้องรำทำเพลงฉ่อย หมอลำ อะไรก็ได้ค่ะ เอาแบบว่าขัดตาทับไปก่อนดีกว่าไหมคะ
โอเคค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าของทางครูเบลยังไม่ต้องทำอะไรก็แล้วกันนะคะ
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นละค่ะ
ผอ.คะ เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เด็กๆส่วนใหญ่พอจะรำได้บ้างแล้วแล้วดิฉันจะซ้อมให้หนักขึ้นเพื่อที่จะให้ทันพฤหัสหน้า คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเลยค่ะครูเอ็มเอ่องั้นเอาเป็นว่าการแสดงชุดต้อนรับเจ้าดิฉันมอบให้เป็นความรับผิดชอบของทางครูเอ็มแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อ๋ออีกเรื่องค่ะดิฉันอยากให้ทุกๆคนเตรียมรายงานการสอนเอาให้ดิฉันด้วยนะคะ เพราะทางคุณธนบดีน่าจะขอดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะผอ
ค่ะถ้างั้นก็วันนี้พอกันแค่นี้แล้วกันนะคะขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่น้องๆ พวกพี่สองคนขอนั่งด้วยนะ
ฉันไม่มีพี่สาว
นี่พวกพี่มาขอนั่งด้วยดีๆนะ
มาถึงยังไม่ทันรู้จักกันอะไรเลย ก็มานับยากกันซะแล้ว
สร้อยมุกเชอฟ้าพวกพี่เขามาขอนั่งด้วยดีๆนะ
อยู่ๆก็มาตั้งตัวเป็นพี่พวกเราอายุเท่าไหร่ไม่ทราบ
พี่สองคนนั่งก่อนเถอะค่ะ
ขอบใจจ้ะ ตอนเรียนรำไทยอ่ะ พวกพี่ เอ้ย พวกฉันสองคนก็แนะนำตัวบอกชื่อบอกอายุไปแล้วนี่
ไม่รู้ไม่ฟังจำไม่ได้
นั่นฉันชื่อ
ไม่ต้องบอกหรอกค่ะ ยายสองคนนี้ชอบกวนประสาทไปเรื่อยละค่ะ
นี่มิมี่ตกลงเธอจะเป็นพวกใคร
ก็พวกเราทั้งหมดนี่แหละ เธอสองคนเป็นอะไรกันมากไหมเนี่ย พี่สองคนนี้เขาก็เพิ่งมา ทำไมต้องไปมีอคติกับพี่เขาด้วยล่ะ
เอาล่ะ เอาล่ะ เด็กๆ ฟัง ทำไมสร้อยมุกกับเชอฟ้า ถึงต้องไปมีอคติกับพี่เขาด้วย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ตาลจะให้น้องๆทุกๆคนแนะนำตัว บอกชื่อกับอายุกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากน้องคนนี้ก่อนเลยละกัน
หนูชื่อฟ้าใสอายุ สิบสาม ปีค่ะ หนูชื่อแนนซี่อายุ สิบสอง ปีค่ะ
มีมี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เออเชฟฟ้าอายุสิบเอ็ดปีค่ะ
เอ้าสร้อยมุก เร็วสิ
เออเออหนูชื่อสร้อยมุกอะอะอายุสิบปีเองค่ะ
เห็นไหมว่าเราทั้งสองคนเนี่ย อายุน้อยกว่าพี่เขาตั้งสองสามปี เพราะฉะนั้นต้องเรียกพี่รู้ไหมคะ คนไทยเรานะ นับถือความเป็นอาวุโสเป็นสิ่งสำคัญ ไหนลองเรียกพี่สิคะ
พี่เนซี่
พี่ฟ้าใส
ดีมาก ทำตัวแบบเนี้ยน่ารักขึ้นตั้งเยอะเลย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราทั้งสามคนเนี่ย พาพี่ๆเขาไปอาบน้ำแล้วก็พาไปแนะนำให้เพื่อนๆเขารู้จักด้วยนะ
ค่ะ
นี่เอ็ม ฉันน่ะเพิ่งมาสอนได้แค่เดือนเดียวเอง เดี๋ยวยังไงเธอช่วยเอารายงานการสอนของครูคนเก่าที่เพิ่งออกไป มาปรับอะไรสักนิดหน่อย ให้ฉันด้วยนะ
เออเบลฉัน
ยุ้ย ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฉันทำให้เอง
นั่นก็ thanks ล่วงหน้านะจ๊ะ
นี่เอ็มเธอไปยอมเขาได้ยังไงอะเรายอมเขามาหลายเรื่องแล้วนะ
เอาน่ายุ้ยอะไรหยวนกันได้ก็หยวนหยวนกันไปเถอะ
เราหยวนกันมาหลายเรื่องแล้วนะคนอะไรเอาเปรียบแทบทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องต่างหากล่ะไม่ใช่แทบแต่เราต่างก็รู้ดีนะว่าอะไรเป็นอะไรแม้แต่ผอท่านเองก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรเลย
ฉันว่านะผอคงอีกไม่นานหรอกท่านเก็บไว้นานมากแล้วล่ะยีนี่ยังไม่รู้จักเวลาผอหรืออดแล้วเอาจริง
นี่พวกเธอ ฉันจะพักผ่อน หัดเกรงใจกันซะบ้างสิยะ
อย่ายีคุณนาย